เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำ
ของรางวัลเราอยู่ไหน
ของรางวัลเป็นอะไรเอ่ย
อ่านี่คือผู้ที่แต่งกายยอดเยี่ยมอาเชิญข้างหน้าหมุนตัวสามรอบ อ่า จะสังเกตว่าชุดของนางมีทั้งหมวกนะครับเสื้อลายสก๊อตแล้วก็มีรองเท้าบูทด้วยกางเกงยีนได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน ยาย่า <laughs> อะไรนะ เรื่อยเปื่อยอ๋อ เดี๋ยวขอขอรางวัล ขอ ขอรางวัลให้ชุดประจำจะเมื่อกี้จะพูดว่าชุดประจำชาติไม่ใช่ จะให้ชุดการแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับ อ่ะได้แล้วของรางวัลเดี๋ยวพี่มอบเอง อ่าชุดแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับ
เย้
อ่าต่อไป <laughs> ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ ต่อไปเป็น ชุดแต่งกาย